พบกันอีกแล้วนะครับ <laughs> เพิ่งสนุกมากเลย นี่ครับ เราจะไปเล่นชีวิตรอดใช้ชีวิตรอดนะ ลงไปก็เจอแต่เพี้ยไม่รู้นะครับ ตลกมาก ดูนะ ฟุบเช่ อ้าว โอ้ไม่ใช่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 ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อยู่กับ รอก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ รอก่อน แค่นี้นะครับมาแล้วครับ นี่เริ่ม เฮ้ยจมน้ำจมน้ำจมน้ำทำอะไรครับ มาแล้วขึ้นฝั่งขึ้นฝั่ง นี่ครับ นี่ครับ ดูของครับนี่ก็มีแค่นี้ นี่ก็ไปหาเพิ่งไปหามาได้ กล่องก็ไม่มีอะไรมากมาย ของเรา นี่จะอยู่กับ ตกปลาเลยครับ เฮ้ยแมว นี่ครับบิดตกปลา นี่ไม่มีอะไรทำนะครับต่อไปอย่างนี้ปิด ตกครับ นี่ครับดูก่อนรอนะครับ รอก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ
เอ๊ะโตนี้ เอ๊ะนี่นี่เอ๊ะ นี่ไหนวะ นี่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 เอ๋ลูกตรงนี้
ตกลงมาข้างล่าง เดี๋ยวให้ไปดูบ้านของครับ บ้านก็มีแค่นี้แคบนะครับจิ้ม นี่ครับที่ขุดแร่ นี่นะ เข้าไปมีก็โอ้ นี่เราจะไปดาวน์โหลดแล้วครับ
รักมันนะเนี่ย
19เราเก็บเลย
มันก็จะ
กด
หนุกดีนะ
กด
ฮัลโหลเนี่ย
ไปแล้ว
มาพ่อนี่เนียว เนียว
นี่มีอาหารด้วยนี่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  ไปตามหาเพชรดีกว่าครับ
นี่ เสร็จเอาน้ำเย็นแล้วก็ง้อกระป๋องเอานมมากินด้วย
เจอลมแล้ว เอาที่กดแร่แล้วนี้นะครับ อุ้ยเจ็บ ลองกดแถวๆนี้ดูก่อนก็ได้ เจอของแล้ว ของดีแล้ว กดเก็บกันเลย แป๊บนึงโอ้ยโทษโทษ มือมันวืดมือมันปิดมือมืดมืดมืด
รอแป๊บนึง
มืดมืดมืด ว้าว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  โอ้ อยู่ในนี้ก็มีด้วย แถวนี้น่าจะมีนะ เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยโอ้โชคดี เฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้ไง เฮ้ย ไม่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 
น้องกระป๋องอย่าเพิ่งได้นี่
ไม่ไม่ไม่
เอานมกับน้ำมาดีกว่ามันมีขนมปัง
ไม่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  ได้แล้วครับ
น้องกระป๋องเอาออกจากช่องฟรีซด้วยนี่
นี่แถวนี้ก็น่าจะมี โอ้ตัวเหี้ยมันนะ ไม่รู้ว่าตัวเหี้ยเฮ้ย
มิ้นโก
เจอแล้วเจอแล้ว เย้
เดี๋ยวก็ นี่มันไม่รู้เรื่องแยะ
มันจะมิ้นโก
เฉย
มันจะมิ้นโกเลยลูก
ไปกดที่อื่นต่อเลยครับ
นำมากิน
เลสเตอร์เม
ขวดนึงก็เป็น